ความเร็วมากกว่าสว่านทั่วไปถึง 10 เท่า พลังหมุน 25,000 รอบต่อนาที พลังมอเตอร์ 400 วัตต์ ตัดง่าย เป็นได้ทั้งเครื่องเซาะร่อง จิ๊กซอว์เลื่อยชักใบ สว่าน และเครื่องขัด และมีอุปกรณ์หลากหลายในชุดเดียว แถมเครื่องเจียสายอ่อนที่สามารถใช้กับเราเตอร์ได้ มีท่อต่อดูดฝุ่นเพื่อป้องกันเศษฝุ่นกระจัดกระจายด้วย และที่แถมมาในกล่องมากมายนี้ ผมจะพูดอย่างรวดเร็ว ในกล่องมีให้ทั้ง Twist-A-Saw 1 ตัว แผ่นลายตัดแก้ว 40 ชิ้น ด้ามจับอเนกประสงค์ 1 ชิ้น วงเวียนตัดวงกลม 1 ชิ้น Twist-A-Flex Rotary Tool 1 อัน สายต่อเครื่องดูดฝุ่น 1 เส้น อุปกรณ์เสริม 1 ชุด ทั้งหมด 287 ชิ้น และนี่คือทั้งหมดที่เราให้คุณมีขายแล้ววันนี้